สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ หันูเป็นเด็กคนอุดรค่ะ
บ กำนันยำปู่กับหลานน้อยครับ
วันนี้หนูก็จะมากินข้าวกันนะคะ
เมนูวันนี้ก็คือ
มี ไข่เจียวหมูสับ
ไข่เจียวหมูสับ
อันนี้ป่นกบ
ป่นกบอันนี้ <laughs> กระดูกกบ แล้วก็ผักสดจากสวน เมื่อได้กินกับข้าวสามกษัตริย์นะครับ หุงข้าวเพื่อสุขภาพนะครับมีไรซ์เบอร์รี่ข้าวกล้องแล้วก็ข้าวขาวผสมกัน จวดๆน้ำกันครับผม ป่นกบฝีมือกำนันแย้มแล้วก็ไข่ฝีมือของหลานสาวมาชิมไข่ของหลานสาวกัน โอเคเลยไหม
พอดีพอดี
ลองชิมข้าว ทดสอบข้าวสามอย่าง ข้าวสามอย่างครับ
ออกมันๆจืดๆเหมือนข้าวธรรมดา
ไม่กลิ่นหอมไหม ไม่กลิ่นหอมก็กินในปากรู้สึกว่ามันจะมีรสหอมของ ไรซ์เบอร์รี่แล้วก็ข้าวกล้อง ใช้ได้นะครับ กินได้ข้าวแซ่บด้วยนะ แต่มันแพงหน่อยนึงนะครับข้าวไรซ์เบอร์รี่ไปซื้ออยู่ที่ร้านค้ามัน กิโลละ เท่าไหร่นะ65หรือ55นี่แหละ นะครับประมาณนั้น
นึกว่ามันจะเป็นข้าวสวยซะอีก ข้าวแบบข้าว
ป่นกบ ลองชิมไหม <laughs> บริเวณ
อร่อย
ถูกใจไหมวันนี้ อันนี้เป็นผักดีดกินสดเบิ้งนะครับผักดีด
อร่อย
<laughs> เพิ่มข้าวได้นะ แล้วตัวนี้จะ เล่มที่หลังนะครับ กระดูกมัน ที่ป่นนี่ป่นตั้งแต่เนื้อ
ทำไมไม่ป่นมันหมดเลยอ่ะ
บอแล้ว หมูเสือ
คำใหญ่ๆ
มักทั่วซ่อนอยู่ข้างล่าง <laughs> สดทุกอย่างครับ เฮ็ดตอนใหญ่ๆนะครับเฮ็ดตอนใหญ่ๆนะครับ ตักใส่เลย
ก็อะไรอ่ะ
สลัดมันออกดอกบ่อยมันออก เก็บมากินเลย
เออ ออกดอกพอมันออกดอกมันก็จะเป็นใบเหรอ
ออกดอกแล้วก็จะเป็นเมล็ดแล้วก็มันก็จะแก่ เมล็ดไว้สำหรับสืบพันธุ์ <coughs> มันเป็นธรรมชาติ อะไรที่มันจะกำลังจะ ตายแล้วมันก็จะออกดอกออกเมล็ดเพื่อให้มันขยายพันธุ์ของตัวเอง แล้วมันก็ตาย
อยากสอบอ่ะ อยากขึ้นป.3 อยากขึ้นป.3 อยากสอบเร็วๆ
ก็นี่แล้วก็เดือนมีนานี่แหละ
ไม่ได้หรอ อร่อย ไข่เจียวมันไม่เค็มจนเกินไปอ่ะ
มันก็นัวเนาะ
มันก็พอดีกลมกล่อม ก็ไม่ได้แย่ถึงขนาดนั้น แต่ที่เรารู้นะตอนคนอ่ะโห
<laughs> เป็นไง
<laughs> หก แต่หกไม่ค่อยเยอะ
อืม
ขอน้ำหน่อยจ้ะ
พอแล้วเหรอ
ยังไม่พอหิวน้ำ
อืม วันนี้ปู่พูดน้อย
เราเน้นกินเราไม่เน้น
หมดก่อนหนูเลย ตัวนี้ก็จะอุ่น ใส่ตู้เย็นไว้ถ้าอุ่นกินตอนแรก
กระดูกมันกินได้แล้ว
ลูกอ่อนกินได้
แล้วก็ลูกแข็งไง
ลูกแข็งบ่กินแล้ว
มันแข็งเหรอ
เลี่ยมดูกนะครับ บ่ทิ้งนะครับบ่ทิ้ง กินได้ ทาร้าน ยำดูกอ่อนปะปะ
อืม ไม่หมด
ไม่หมดโอเค
ว้าว
เขาท่า เมนูบ้านๆนะครับพี่น้อง เมนูบ้านๆ อาหารอีสาน
แต่ว่าถ้าเป็นไข่เจียวมันเมนูบ้านๆไหม
ก็สมัยนี้ถือว่าบ้าน แ
แต่สมัย
ต่ถ้าเป็นสมัยปู่เป็นเมนูพิเศษเลยล่ะ
ล่ะไข่
เป็นอาหารที่พิเศษมาก
ล่ะ
ใช่
แล้วพวกป่นกบอะไรพวกนี้ล่ะในสมัยปู่
เมนูบ้านๆก็คือเป็น เมนูที่ กินประจำ เนี่ยพวกเนี้ยอาหารที่หาได้ตามท้องนา กบเขียดปูปลาเนี่ยเป็นอาหารบ้านๆอาหารพวกสัตว์ป่าบ้าง พ่อปู่คือพ่อของปู่เนี่ยหากินได้เก่งมากนะ หมานเขาเอิ้นว่าหาหมานไหม หากินหมานเพิ่น ถือแห ลงห้วยก็ได้กินปลา ถือพายปืนแก๊ป หรือหนาเก่งย่างขึ้นโคกขึ้นป่าก็ได้กินสัตว์ป่าได้กินอย่างนะครับได้กินนกกินหนูกินงูกินสารพัด นะครับ อันนี้แหละเป็นไงอาหารวันนี้
อิ่ม
อ่ะลุกขึ้นมาคุยกันดูสิ เป็นไงบ้างตั้งแต่กลับมาอยู่กับปู่3 วัน
จุก
จุกอีกแล้ว ตอนบ่ายหลานก็สิได้กลับนะครับ พ่อจะมาหับแล้วกัน เตรียมตัวไปโรงเรียนเนาะ ปู่ก็จะใช้ชีวิตอยู่คนเดียวไปถึงมื้อวันศุกร์วันศุกร์หนูมาไหม มาเหมือนเดิมเนาะเตรียมผ้ามาด้วยเด้อที่หนูใส่ไปนี่แต่ใส่ไปใส่ไปมาชุดนักเรียนชุดเดียวเกือบก็บ่มีเอียงก็บ่มี เตรียมใส่ถุงแล้วใส่ มานำในแหม คันบ่ไปโรงเรียนหนูก็แวะนี่ผ่านมานี่ก็แวะเอาผ้ามาไว้ก่อน เข้าใจบ่จังค่อยไปโรงเรียน ต้องรู้จักเตรียมตัววางแผนชีวิตเจ้าของในแหม บอกพ่อเด้อ โอเคครับผมสำหรับเช้ามื้อนี้นะครับกินเมนูป่นกบแล้วก็ทอดไข่เจียวหมูสับ ผักนะครับผักเต็มผักจากสวนสดๆจากตู้เย็นข้างบ้านของเฮาแล้วก็พร้อมกับอันนี้ครับ ข้าวเหนียวมูนนี่ครับเป็น มันจะเป็นของหวาน ของหวานปิดท้ายรายการนะครับผม ที่ข้าวเหนียวมะม่วงที่เรือเมื่อวานนี้นะครับ จะมากินเป็นของหวาน มอบความสุขให้กับพี่น้องนะครับสิ่งใดที่ดีๆก็มอบให้พี่น้องสิ่งใดที่ บ่ เป็นการสมควรสิ่งใดที่บ่ดีบ่งามผมยอมรับเอาไว้แต่เพียงผู้เดียวนะครับยอมรับผิดแต่ไว้ เพียงผู้เดียวในสิ่งใดที่ผิดพลาดลงไปสิ่งใดที่ดีๆมีสาระ มีความรู้หรือว่าได้ความบันเทิงก็มอบให้พี่น้องทุกคนนะครับผม ปิดคลิป
สำหรับเบอร์ที่ขอไว้ก็เท่านี้ก็ได้จ้ะ วันหน้าเจอกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ